เอ้าฮาร์ททำไมถอนหายใจตั้งแต่หน้าประตูเลยอะ
อ่ะนี่
เฮ้ยนี่มันลูกปัดนี่โหเยอะแยะเอาไปเปิดร้านขายปะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่คือที่โรงเรียนอ่ะเขามี Project ส่งครูแบบสุ่มหัวข้อแล้วฮาร์ทไปสุ่มจับได้ลูกปัดเฉยเลยอ่ะอย่างเซ็งอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเซ็งไปน้องเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเชื่อใจมือพี่ได้เลย
ได้เหรอ
ฮาร์ท นี่จะเป็นต่างหูไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอา
นี่ไงฮาร์ทเดี๋ยวจะเอาใส่สร้อยคอด้วยนี่
โอ้ไม่เอา
หรือว่าจะกำไลข้อมือด้วย หรือจะนี่ฮะมงลงแบบ missworld
โอ้พี่โลทำดีๆดิเราเป็น influ สายวิทย์นะแบบนี้มันไม่ cool เลยอ่ะ
ไม่ cool เหรอ
เออ
ได้งั้นรอแป๊บนึงนะฮะ ฮาร์ทพี่ทำเสร็จแล้วดูนี่สินี่
เจ๋งเจ๋งแน่นะ
ฮาร์ทลองดึงดูนะ
ดึง เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ตกยังต่อเนื่องอ่ะเฮ้ยยังเจ๋งเลยอ่ะ